ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะฮะนาทั้งหมดที่เราเกี่ยวก็ประมาณ30-31 ไร่ประมาณเนี้ย อันนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะ EP สุดท้ายนะครับ6 ไร่โฉนดเนี่ยฮะ นี่แต่ได้เขตคลองก็ตีไปเลย7 ไร่ครับผมเคยวัดมันได้7แบบคลองก็เป็นเขตคลองอะไรเงี้ยนะรัศมีคลองอะไรเงี้ยเราไม่ได้ลุกเข้ามานะแต่คือมันเป็นพื้นที่ที่เขาเอาเข้ากับหลักๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นเขตของเขาไงแต่นามันทำมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วครับไม่ใช่เราลุกเขาเข้าไปนะ มันเป็นรัศมีเขตเหมือนรัศมีเสาไฟอะไรเงี้ยที่เขาปักตามถนนอะไรเงี้ยนะ อ่ะส่งอันนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปรับ พี่โอ เดี๋ยวให้นั้นเกี่ยวรออยู่นี่กว่าเราจะมาก็เกี่ยวเป็นอุ้มแล้วมั้งนั่นนะ โอเคครับไปลุยกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ไปรับพี่โอมาแล้วเนี่ยเพิ่งลงเลยรอยแรกนั้นเกี่ยวอยู่ก่อนนะครับ นู่นเลยต้องเดินออกไปส่งเนี่ยเดินคันคลองไปรถพ่วงไม่มีที่กลับลำ แล้วเรื่องของเรื่องอะ ข้าวเยอะเราจะเต็มพ่วงเอาใส่ได้อีก2 อุ้มเองเกิน ที่เหลือผมต้องเก็บไว้ที่แรกว่าจะขายโรงสีเลยไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ขายพร้อมกันกับแปลงนู้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใส่6 ล้อไว้เอาดำกอกถุงไว้ เดี๋ยวดูกันมันเยอะหรือน้อยเพียงใดนะฮะ นี่แปลงนี้ก็ดีเหมือนกัน ดีทุกพื้นนะครับ นี่ หลักอะไรเขาไม่รู้หลักเขตมาปัก เมื่อก่อนมีที่ไหนไม่มี นี่นะครับ85โอ้โหบอม2 รอบเต็ม2 รอบโผล่ แล้วมันจะหมดไหมเนี่ย3 อุ้มเนี่ย7 ไร่นะครับ แปลงนี้ดูต้นดีซะด้วยนะฮะ ข้าวเนี่ยดีกว่าแปลงในๆนะเนี่ย เนี่ยฮะ ดูแบบต้นดีจังเลย เนี่ย ให้ล้อเอา6 ล้อเราเข้ามาก่อน นั่น ฟางไม่ตีเนี่ยไม่ต้องตีเขาขอฟาง กระจายอ่ะ เขาขอฟางให้วัว ไปนั้นเต็มแล้วฮะ เดี๋ยวเดินออกไป ส่งรถพ่วงข้างนอก ไปครับให้นั้น เดินไปส่งรถพ่วงนอกไปให้เก็บก็มาเก็บรอ นี่ฮะ เหลืองก็เด็ดสะเดา แห้งแกะเลยฝุ่นขึ้นเลยครับ ดูดิ และคันซะด้วยสิ เอาแค่2อุ้มแล้วนั่นไปแล้วอุ้มแล้วที่เหลือก็ใส่6ล้อเก็บไว้ อันนี้ดูดีกว่าเขาเลยเนี่ย เนี่ยครับโอ้บอกดูดีกว่านาใน นี่ โอ้ ไหลใหญ่แล้วนุ่น นี่งามไปแล้วละอย่างก็49เลยเนาะ ที่เว้นไม่ได้ทำครับ เว้นไว้ไม่ได้ทำมากี่คราวสองคราวหว่านถั่วไว้ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ไหลเลยอะฮะ
อย่างนี้ไม่เขียวเลย
ก็บอกแล้วไม่มีเขียวเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
แปลงนอกก็ให้หนูเกี่ยววันที่18นู่นเขาบอกเอาอีก5แดดอ่ะ เขาบอก18เลยอ่ะ
ไหวเออ
ก็เขาไปดูมาน่ะ ไปครับ เดินแบ่งออกไปนู่นเลยลาดยางเดินประมาณ ถึงกิโลไหมไม่ถึง600 เมตร นู่นนะฮะถนนนู่นเลย ไอ้คันคลองมันวังเลยครับ นั้นๆไปเทมาแล้ว แต่ยังไม่กลับมาหรือโอก็ตามไป ก็นี่นะครับ นานๆเทเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่โอย้ายไปงานอื่นเลย เดี๋ยวรอช่างตีเอา6 ล้อมา ใส่นะฮะ ส่วนข้าวที่เหลือผมลองโพสต์ขายใน Facebook ไปแล้วขายเฉพาะในพิจิตรนี่แหละอยากได้ก็มารับเอง ขายราคาเท่าเจ๊นี่แหละ ผมไม่เหลี่ยมใส่ใครอยู่แล้วราคาเจ๊ให้เท่าไหร่ผมก็ขายข้าวปลูกของผมข้าวนั้น ผ่านการตรวจแปลงนาแล้วครับเอาคนมาเดินเก็บข้าว คนมาเดินตรวจแล้วก็เดินลุยเอาเคียวเกี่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 ยว ผ่านมาตรฐานเป็นพันธุ์ขยายด้วยนะของผมเนี่ย เกินอ่ะ เกินพ่วงอ่ะเขาบอกใส่ได้แค่30 ตันไงเนี่ย แล้วผมขายพี่หนุ่มไปแล้ว2 เกียน30ไม่ต่ำแน่นอน อุ้มหนึ่งแล้วจ่าบอมเอาไป36 ถัง แล้วเหลือในนาอีกอุ้มเดียวก็ไม่หมดนะน่ะ ก็ถือว่าดีนะถ้าเรามองโดยรวมทั้งหมดอ่ะ31 ไร่เดี๋ยวรายงาน31 ไร่เนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวยังเหลือของผมอีก24 ไร่ยังไม่ได้เกี่ยวครับ อ๋อแล้วนะ6 ล้อช่างตีมาแล้ว พอได้ โอ้ พับอุ้มแล้วไปเลย อ่ะโอเคโอเค
ได้
เต็มพ่วง ผมเขาให้ผม 7,800
อ่างั้นเดี๋ยวผมก็เดินไปรอที่โน่นอ่ะเจ๊
ครับ
อ่า ครับผม ครับ เอามาก็ต้อง
เดี๋ยว
ตามไป
ผมใส่6 ล้อแล้วเดี๋ยวให้ตามไป
ได้ได้
นะพี่ว่ามันจะขาดหรือมันจะเกินเนี่ย
คิดอยู่เนี่ย
ผมว่ามันจะเกิน <laughs> หัวเราะ
เพราะว่างั้นเดี๋ยวก็
ยังไงนะโทรมา
ครับผม
เดี๋ยวเขาไปชั่งนะก่อนถ้าเกิดไม่พอ30 เกวียน เขาจะให้ผมลากไปเติม เอาง่ายๆ31 ไร่ผมมี34 35 เกวียนขึ้นอ่ะ นากงเป๊ะตรงฉินนะเพราะนาผมเองไม่เคยได้ขนาดนี้ โอเคครับ เจ๊ตุ้มเขาบวกเพิ่มให้ผมตั้ง1,200นน จากราคาปกติเขาบวก1,000เดียวเท่านั้นเนี่ยเขาให้ผม1,200เลย โชคดีพี่ พี่แกบอกโอ้ยแกอะไรแกทำไมเป็นคนอย่างนี้ให้ไปชั่งด้วยก็ไม่ไปผมไม่ไป นะผมไว้ใจไปเถอะ คนเรา หากินยาวๆความซื่อสัตย์อันดับแรกผมไม่สนหรอก เดี๋ยวรอช่างตีเข้าไปเดี๋ยวพี่โอไปลงงานต่อ ไปงานของใครนะที่แรกว่าจะไปของโน้ตไม่ได้ละเอาสับกันเดี๋ยวตะลือไปของโน้ต แล้วก็ เอา อะไรไปนะลืมโอ๊ยมึนโอ๊ยปวดหัว ไปเลยที หลายเรื่องจัดผมอะไปเลยไปเลยเข้าไปในเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเอาขึ้นไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูไงว่าจะได้อีกแล้วเท่าไหร่ โคตรดีใจเลยอ่ะคือแบบถึงราคาก็พอใจอ่ะ78อ่ะ โหเพื่อนโคตรดีอ่ะ ได้ไปแล้ว2 อุ้มนะนี่จะโผล่แก้ว เกียนกว่าไปแล้วนะ2 อุ้ม4 เกียน5 เกียน น้ำหนักดีน่าจะได้อุ้มมา2 เกียนบ้านเลยเพราะว่าขายข้าวปูพี่หนุ่มไปพี่หนุ่มบอกโทรเอาน้ำหนักดีโคตรเลย ชื่นอกชื่นใจเลยฮะแบบนี้ ไม่ใช่นาเรานาพ่อ <laughs> โอ้โห ดีจัดเนี่ยยังเหลืออีกเลยโอ้ น่าจะอยู่อีกประมาณ3เกียนน่าจะได้ไม่ต่ำน่าจะได้ครับเดี๋ยวรอดูดิ โอ้โห ดีจริงๆ เต็มแปะเลยครับ เอา ไปไหน ได้ไปสองอุ้ม อันเนี้ยอุ้ม3เต็มๆเนี่ย มัน7ไร่อ่ะ6ไร่โฉนดแต่มันมีเขตคลองก็7ไร่อะ เทเลย
ไปไหนอ่ะ เอาทาน อ๋อไปให้เขานู่น
เขาเอาพ่วงไปช่างก่อนว่ามันเกิดเดี๋ยวเราก็ลากไว้เขาที่สหกรณ์สำงามเนี่ย เต็มแปะเลยครับ เอา ไปไหน ได้ไปสองอุ้ม อันเนี้ยอุ้ม3เต็มๆเนี่ย มัน7ไร่อ่ะ6ไร่โฉนดแต่มันมีเขตคลองก็7ไร่อะ เทเลย
ไปไหนอ่ะ เอาทาน อ๋อไปให้เขานู่น
เขาเอาพ่วงไปช่างก่อนว่ามันเกิดเดี๋ยวเราก็ลากไว้เขาที่สหกรณ์สำงามเนี่ย ไปโอเค น่าก็เหลืออีก เกียร์กว่าครับ เดี๋ยวละเอานี้เอาไปเทเขาที่สหกรณ์ก่อนเขาบอกขาด อุ้มหนึ่ง เราไปเทให้ ไปลุย ไปครับตอนนี้ถึงคลองโนนแล้วนะเดี๋ยวเราก็ ขับไปอีกสักประมาณ10 กว่าโล ประมาณ10 11 12 โลได้ไหมติเนาะได้ประมาณนี้ สายกดควันดำอ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ ท่าข้าวเลยที่โรงสีเลย เนี่ยทางลงนาผมเนี่ยอีกแปลงหนึ่งยังไม่ได้เกี่ยว เขาขออีก5 แดด3 ฝนกับอีก5 แดด <laughs> แล้วหมดเข้าเลยมาคุณ นนเหลืองจ้าอยู่นะครับ นู่นน่ะ เห็นทิวเหลืองนู่นน่ะตัวตาลคู่อ่ะ จะถึงแล้วครับ เลยตอนนี้เราเลยตัวสำงามมาแล้ว เนี่ยท่าก็อยู่ขวามือตรงนี้นะครับ เนี่ยยูเทิร์นนี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าท่าก่อน สหกรณ์
7190
ถึงแล้วนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเทเดี๋ยวเขาเอารถตักใส่แหละ
อุ้มเต็มแล้ว
เต็ม
เต็มครับ เฮ้ย
เทตรงนี้ล่ะ
โอ้2 ตันเท่าไหร่
ประมาณ2 เกวียน2 เกวียนกว่าน้ำหนักดีก็2 เกวียน
ขาด2 ตัน 4
20 โอ้น่าจะเกือบได้ครับ
แล้วไม่มั่นใจกลัวมันเกิน
<laughs>
ประตูลูกมันเจ็บอุ้มครึ่งไปแล้ว
เออ
อากาศได้ก็ใส่ไม้กุ้มแล้วดิ
เอ้าก็ธรรมชาติใครจะไปรู้น้ำหนักเรา เกินขึ้นมา โอ้ย ก็โอเคครับเทเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปใส่ข้าวที่นาอีก ด่วนเลยเพราะงานก็มีต่อ อ่ะโอเคครับ กลับมาถึงนาที่เรียบร้อยฮะ โอ้ย ยอด คลิปนี้ก็จบ ปิดจ็อบครับนาใน ของพ่อกับผม ถือว่าได้ดีอยู่ เมื่อกี้นี้ก็2 เกวียน 29เอาไปเทให้เขานะฮะโอเคเรียบร้อยผมได้ราคาตีราคาผม7,800นนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกับช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนเดี๋ยวมีคลิปให้ชมเรื่อยๆนะฮะมีสาระบ้างไม่มีบ้างบันเทิงบ้างบ้าๆบอบ้างก็ไม่ว่ากันเด้อ ไปละเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามกาญจนาปฏิเรื่องหนึ่งแฟน